ด่วนที่สุด เขมรยิงจรวด บี เอ็ม ยี่สิบเอ็ด ถล่มหมู่บ้าน ชาวบ้านจิตอาสาเสียชีวิตหนึ่งเจ็บหนึ่ง ทุกคนครับ ข่าวล่าสุดเมื่อเวลาประมาณ ห้าโมงเย็นวันนี้ ยี่สิบเจ็ด กค สองพันห้าร้อยหกสิบแปด มันเป็นเรื่องที่น่าหดหู่และเจ็บปวดหัวใจมากครับ ทั้งๆที่สถานการณ์ดูเหมือนจะมีความหวังเรื่องการหยุดยิง แต่พันเอกฤชาสุขสุวานนท์รองโฆษกกองทัพบกได้ออกมาเปิดเผยว่า ได้เกิดเหตุจรวด บี เอ็ม ยี่สิบเอ็ด ตกในพื้นที่ตำบลเสาธงชัย อำเภอกันทรลักษ์ จังหวัดศรีสะเกษ และที่เลวร้ายที่สุดคือ การโจมตีครั้งนี้ทำให้บ้านเรือนประชาชนได้รับความเสียหาย และมีผู้เสียชีวิตหนึ่งราย บาดเจ็บอีกหนึ่งราย ผู้เสียชีวิตคือนายสมศรีลาภบุญ อายุ ห้าสิบเก้า ปี ซึ่งเสียชีวิตจากสะเก็ดระเบิด ส่วนผู้บาดเจ็บคือนายใจทานน้ำเที่ยง อายุประมาณ สี่สิบแปด ปี ได้รับบาดเจ็บที่ศีรษะครับ ตอนนี้เจ้าหน้าที่ทหารได้ช่วยปฐมพยาบาลและนำส่งโรงพยาบาลศรีสะเกษแล้ว ที่น่าเศร้ากว่านั้นคือ ทั้งผู้เสียชีวิตและผู้บาดเจ็บต่างเป็นประชาชนจิตอาสา ที่เสียสละมาช่วยเฝ้าระวังหมู่บ้านในช่วงสถานการณ์ไม่สงบตามแนวชายแดน พวกเขาไม่ได้เป็นทหารไม่ได้เกี่ยวข้องกับการรบโดยตรง แต่กลับต้องมาสังเวยชีวิตและร่างกายจากการกระทำอันโหดเหี้ยมนี้ ทบประนาม นี่คือรายที่ สิบสี่ ที่พลเรือนต้องตาย กองทัพบกได้ออกแถลงการณ์ขอประนามการกระทำของฝ่ายกัมพูชาที่ใช้อาวุธสู้รบ และส่งผลกระทบต่อประชาชนพลเรือนที่ไม่มีส่วนเกี่ยวข้อง และที่น่าตกใจคือ จนถึงขณะนี้มีประชาชนเสียชีวิตจากกรณีการสู้รบรวมทั้งสิ้น สิบสี่ รายแล้ว นี่คือการตอกย้ำว่าฝ่ายกัมพูชายังคงกระทำสิ่งที่ไร้มนุษยธรรม และไม่เคารพกฎการรบใดๆเลย การโจมตีเป้าหมายพลเรือนแบบนี้ คือสิ่งที่รับไม่ได้อย่างยิ่งครับ เราคงต้องติดตามสถานการณ์กันต่อไป และหวังว่าการกระทำที่รุนแรงและไร้มนุษยธรรมแบบนี้จะยุติลงโดยเร็วที่สุดครับ